เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN
9 นาฬิกามาติดตามข่าวกับดิฉันจิตติมาคงชงจากสำนักข่าว INN ค่ะ
ชีวิตวิถีใหม่หยุดเชื้อเพื่อชาติ
สาธารณสุขของจังหวัดเชียงรายปล่อยตัวผู้ติดเชื้อโควิด -19 2 รายกลับบ้านแล้วนะคะโดยให้ในพื้นที่ติดตามกันต่อนายแพทย์ทศเทพบุญทองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงรายค่ะเปิดเผยกับสำนักข่าว INN ถึงสถานการณ์โควิด -19 ในพื้นที่นะคะว่าในปัจจุบันมีผู้ที่พบการติดเชื้อโควิด -19 ตั้งแต่วันที่ 29 พฤศจิกายนเป็นต้นมารวมทั้งสิ้น 34 คนค่ะเบื้องต้นมีการรักษาหายไปแล้ว 2 คนนะคะทำให้จำนวนผู้ป่วยลดลงไปดังนั้นจึงได้ให้ผู้ป่วยรายแรกที่เป็นหญิงวัย 26 ปีซึ่งตรวจพบเชื้อเมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายนกลับภูมิลำเนาเดิมที่อำเภอขุนตาลจังหวัดเชียงรายได้แล้วและประสานสาธารณสุขในพื้นที่ดูแลอย่างต่อเนื่องและใกล้ชิดส่วนผู้ติดเชื้อรายที่ 2 ที่รักษาหายอีก 1 รายค่ะภูมิลำเนาอยู่ที่จังหวัดพะเยาซึ่งก็ได้ให้กลับภูมิลำเนาในวันเดียวกันค่ะและประสานไปยังท้องถิ่นในลักษณะเดียวกันต่อไปในส่วนของการตรวจหาเชื้อนั้นนะคะหลังจากตั้งแต่วันที่ 2 ธันวาคมเป็นต้นมาค่ะรถเก็บตัวอย่างชีวนิรภัยพระราชทาน 3 คันและโรงพยาบาลเอกชนก็ได้ตรวจรับหาเชื้อโควิด -19 ในจังหวัดเชียงรายไปแล้วประมาณ 5,000 รายค่ะ 4,000 รายไม่พบเชื้อนะคะส่วนอีก 1,000 รายตอนนี้รอผลอยู่ค่ะ ทั้งนี้ในวันนี้ก็จะมีกิจกรรมทำความสะอาดทั่วเมืองหรือว่า Big Cleaning ทั่วเชียงรายด้วยซึ่งนอกจากจะทำให้บ้านเมืองมีความปลอดภัยสะอาดปลอดเชื้อแล้วนะคะยังเป็นการสร้างความตระหนกไปยัง ยังจะเป็นการสร้างความตระหนักให้กับประชาชนที่จะต้องรู้จักป้องกันตัวเองโดยเฉพาะเรื่องการสวมหน้ากากอนามัยค่ะซึ่งในวันที่ทำกิจกรรมก็จะมีการรณรงค์ในเรื่องนี้ควบคู่กันไปด้วยค่ะ ต่อกันที่ชุดปฏิบัติการฝ่ายปกครองบุกไปจับผับดังย่านสุขุมวิทค่ะพบว่าเปิดถึงตี 4และมียาเสพติดจำนวนมาก นายรณรงค์ทิพย์สิริผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการบังคับใช้กฎหมายพนักงานฝ่ายปกครองค่ะได้นำกำลังชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครองเข้าไปทลายผับอินซานิตี้ไนท์คลับซอยสุขุมวิท 11 เมื่อกลางดึกค่ะปรากฏว่าพบนักท่องเที่ยว 150 คนทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติกำลังเต้นเบียดเสียดการปราศจากการเว้นระยะห่างไม่มีมาตรการในการป้องกันโควิด -19 ค่ะเตรียมสั่งปิดยาวไป 5 ปีซึ่งสักประมาณตี 3ค่ะชุดจับกุมได้เข้าไปภายในร้านก็พบนักท่องเที่ยวกว่า 150 คนนะคะทั้งชาวไทยชาวต่างชาติเต้นเบียดเสียดกันโดยไม่มีการเว้นระยะห่างซึ่งนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ไม่ได้สวมหน้ากากอนามัยด้วยเมื่อตรวจสอบภายในร้านก็พบยาเสพติดตกอยู่ตามพื้นและก็ในห้องน้ำค่ะซึ่งมีลักษณะเป็นผงสีขาวคาดว่าน่าจะเป็นเคตามีนนะคะและก็พบว่าทางร้านมีการให้บริการบารากุจำนวนมาก ขณะเดียวกันการตรวจปัสสาวะเพื่อหาสารเสพติดในร่างกายเบื้องต้นนักท่องเที่ยวมีฉี่สีม่วงด้วยและก็พบว่าสถานที่แห่งนี้เปิดให้บริการซึ่งไม่ได้รับอนุญาตและเปิดยาวถึงตี 4เลยค่ะเบื้องต้นเจ้าพนักงานฝ่ายปกครองก็ได้จับกุมผู้จัดการร้านและก็ร้องทุกข์กล่าวโทษในความผิดฐานเปิดสถานบริการโดยไม่ได้รับอนุญาตขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เกินกว่าเวลาที่กฎหมายกำหนดกระทำการชุมนุมการทำกิจกรรมหรือการมั่วสุมณที่ใดๆที่ฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินและขายหรือให้บริการสินค้าบารกุนะคะซึ่งการกระทำดังกล่าวนะคะสถานบันเทิงแห่งนี้ต้องถูกเพิกถอนใบอนุญาตและก็มีโทษทางอาญาด้วยฝ่าฝืนคำสั่งหัวหน้าคสช.ที่ 22/2558 ซึ่งมีโทษทางปกครองก็คือต้องสั่งปิดสถานประกอบการที่ฝ่าฝืนเป็นเวลา 5 ปีเลยค่ะ ไปปิดท้ายกันที่กรุงเทพโพลกันบ้างค่ะหยุดยาวและหน้าหนาวนี้นะคะกว่า54%ไร้แผนในการท่องเที่ยวค่ะแต่ก็มีถึง25.2% ที่จะไปพบว่าจังหวัดเชียงใหม่ประชาชนอยากเดินทางไปมากที่สุด กรุงเทพโพลศูนย์วิจัยมหาวิทยาลัยกรุงเทพค่ะเปิดเผยผลสำรวจความคิดเห็นประชาชนเรื่องหยุดหน้าหนาวนี้คนไทยไปไหนกันโดยเก็บข้อมูลประชาชนจากทุกภูมิภาคทั่วประเทศค่ะ 1,137 คนระหว่างวันที่ 30 พฤศจิกายนถึง 3 ธันวาคมที่ผ่านมาก็พบว่าประชาชนส่วนใหญ่เลยค่ะ54%ไม่มีแผนจะไปท่องเที่ยวในช่วงหยุดยาวหน้าหนาวนี้นะคะโดย20%บอกว่าไม่มีเวลาต้องทำงานเรียน11.7% บอกว่าไม่มีเงินใช้มีภาระค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะ8.8% มีปัญหาสุขภาพซึ่งมีเพียง25.2% ที่บอกว่ามีแผนไปท่องเที่ยวแล้วและ20.8% อาจจะไปยังไม่แน่ใจทั้งนี้เมื่อถามว่าจังหวัดท่องเที่ยวที่อยากไปเที่ยวเพื่อรับบรรยากาศหน้าหนาวมากที่สุดค่ะ25% อยากไปเชียงใหม่9% อยากไปเชียงราย6.6% ไปน่าน6.4% ไปเพชรบูรณ์และ5.1% ไปเลยค่ะส่วนการรับทราบถึงมาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยวในประเทศอย่างโครงการเราเที่ยวด้วยกัน67.9% ระบุว่ารับทราบแต่32.1% ไม่ทราบอย่างไรก็ตามเมื่อถามว่าหากท่องเที่ยวในประเทศจะใช้สิทธิ์โครงการเราเที่ยวด้วยกันหรือไม่61.4% บอกว่าคิดว่าจะไม่ใช้เพราะว่าใช้แอปไม่เป็นไม่ค่อยใช้เทคโนโลยีขั้นตอนการลงทะเบียนยุ่งยาก38.6% คิดว่าจะใช้ นอกจากนี้มาถามว่ามาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยวกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างเช่นโครงการคนละครึ่งหรือเราเที่ยวด้วยกันทำให้อยากออกมาเที่ยวมากน้อยเพียงใดปรากฏว่า55.5% ค่ะอยากออกมาเที่ยวค่อนข้างมากถึงมากที่สุดแต่ก็44.8% ที่บอกว่าค่อนข้างน้อยถึงน้อยที่สุดค่ะ จบการเสนอข่าว 9:05 น.ค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN.